ห้าวันหรรษาสัปดาห์ที่เก้า หน่วยวันแม่แห่งชาติ ชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันแม่ค่ะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระองค์ก็คือแม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเองค่ะ ธงประจำพระองค์ ธงประจำพระองค์เป็นธงสีฟ้า ตาพระนามาภิไธยย่อ สก ภายใต้มงกุฎขัตติยราชนารี พระราชสมภพนะคะ หรือเกิด วันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม เราจึงใช้สีฟ้าเป็นสีพื้นธง ดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันแม่ คือ ดอกมะลิค่ะ เพราะว่าดอกมะลิมีสีขาว และมีกลิ่นหอมได้นาน เปรียบได้กับความรักบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก และดอกมะลิยังเป็นดอกไม้มงคลชนิดหนึ่ง ที่มีความหมายว่าเป็นดอกไม้ที่ได้รับความปรารถนาดี เป็นที่รักและคิดถึงของคนทั่วไป อีกทั้งยังเป็นสื่อแทนความกตัญญูอีกด้วย ยิ่งใกล้ถึงวันแม่แบบนี้ ดอกมะลิก็กลายเป็นตัวแทนส่งมอบความรักจากลูกสู่แม่ ซึ่งคนส่วนใหญ่นิยมนำดอกมะลิ หรือพวงมาลัยที่ทำจากดอกมะลิไปกราบขอพรคุณแม่ในวันนี้ด้วยค่ะ กิจกรรมในวันแม่แห่งชาติ ในวันนี้นะคะ ประชาชนจะร่วมใจกันใส่เสื้อสีฟ้า ซึ่งเป็นสีวันพระราชสมภพ หน่วยงานราชการจัดโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์ และมีกิจกรรมวางพานพุ่มถวายพระพร มีการลงนามถวายพระพร มีกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล และตอนค่ำๆก็จะมีการจุดเทียนชัยถวายพระพร ความสำคัญของวันแม่ แม่อุ้มท้องเรามาเก้าเดือน แม่หมายถึงผู้มีพระคุณ ผู้ให้กำเนิด ให้น้ำนมดื่มกิน ให้ความรักความเมตตา และปกป้องคุ้มครอง ดูแลรักษาทนุถนอมลูก จนเติบโต ความรักของแม่ถือว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์ สังคมไทยมักพูดถึงแม่ในฐานะของผู้ที่รักลูกยิ่งกว่าชีวิต วันแม่แห่งชาติวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันที่ลูกๆจะได้แสดงความกตัญญูกตเวที รำลึกถึงบุญคุณของมารดา ผู้ให้กำเนิด โดยถือเป็นวันหยุดราชการ ทำให้ทุกคนได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัว
เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ
การปฏิบัติตนเป็นเด็กดีต่อคุณแม่นะคะ เด็กๆควรจะเคารพเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ไม่ดื้อรั้นไม่ก้าวร้าว ไม่พูดโกหก และมีมารยาท มีความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักบอกรักคุณแม่ เชื่อฟังคุณแม่ ไปมาลาไหว้
ลูกคิดถึงค่าน้ำนม
เด็กๆต้องรู้จักรักษาสุขภาพของตนเอง รู้จักช่วยเหลือตนเอง สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของตัวเองง่ายๆได้นะคะ รู้จักเก็บของเล่นเข้าที่ ช่วยงานบ้านต่างๆเท่าที่จะสามารถทำได้ด้วยความระมัดระวัง
ว่าแผ่นดิน
ค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับ ห้า วันหรรษาสัปดาห์ที่ เก้า หน่วยวันแม่แห่งชาติ เด็กๆ คะ คุณครูมีคลิปเกี่ยวกับวันแม่และเพลงเกี่ยวกับวันแม่ให้เด็กๆฟังหลายเพลงเลยนะคะ โดยเฉพาะเพลงค่าน้ำนม เด็กๆไปฝึกร้องตามนะคะ ร้องให้ได้ แล้วนำไปร้องให้คุณแม่ฟังนะคะ คุณแม่จะต้องปลาบปลื้มใจแน่ๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ